สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำกระทรวงศึกษาธิการวางพวงมาลาบำเพ็ญกุศลถวายรัชกาลที่ 5 น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2568 ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายองอาจวงศ์ประยูรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะเนื่องในวันปิยมหาราช พุทธศักราช 2568 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระลานพระราชวังดุสิตเขตดุสิตกรุงเทพมหานครโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีค่ะ จากนั้นศาสตราจารย์ดร.นฤมลพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและความกตัญญูกตเวทีต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถในการปฏิรูปประเทศในหลายด้านโดยเฉพาะด้านการศึกษาที่ได้ทรงวางรากฐานระบบการศึกษาของชาติให้มีความก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศและเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน